มันช่วยเปิดเผยเปิดเผยความเลวความชั่วกูแบบให้กูสะดุ้งเลยได้ไหมไม่ต้องมานั่งแบบแขวะทีละนิดทีละนิดอ่ะ เอามาได้ได้ได้ไหมอ่ะแบบคือแบบเวลาแบบเปิดอะไรคือแบบเปิดให้กูสะดุ้งเฮือกเลยอ่ะ เอาให้กูร้องกรี๊ดอ่ะ ไม่ใช่แบบว่าค่อนแขวะทีละเล็กทีละน้อยแบบใส่ร้ายทีละเล็กทีละน้อย เอาแบบให้กูแบบให้กูสะดุ้งอ่ะร้องกรี๊ดออกมาเลยอ่ะร้องกรี๊ดลั่นบ้านแบบไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยทำไมมันทำกับกูอย่างนี้อย่างเงี้ยทำได้ไหมอ่ะ ทำให้กูดูหน่อยได้หรือเปล่า เปิดออกมาคือกูผิดซึ่งหน้าเลยกูแบบกูร้องกรี๊ดเลยกูแบบต้องเงียบเลยกูไม่สามารถพูดอะไรต่อได้เลยอ่ะทำได้ไหมอ่ะ ร้องกรี๊ดอ่ะกรี๊ดเลยอ่ะกูกรี๊ดแบบกรี๊ดกลางตลาดอ่ะกลางกลางที่บรรยายเลยพอเวลาโพสต์มาปุ๊บกูสะดุ้งเลยกูตกใจว่าทำไมทำขนาดนี้ มันจับกูได้แล้วมันจับกูได้แล้วโป๊ะกูแตกแล้วทำไมวะ มึงทำให้กูดูหน่อยไม่ได้หรอว่าแบบนั้นอ่ะทำให้ดูหน่อยสิ เอาแบบประจานกูแบบเงินบริจาคมีปัญหาจริงๆอย่างเงี้ยทำให้มันชัดเจนไปเลยไม่ได้หรอวะ มึงไม่ต้องเอาแบบวับวับแวมแวมเป็นผีเฝ้าบ้านเฝ้าเรือนอย่างเงี้ยวับวับแวมแวมออกตามโคนเสาบ้างตามโคนไม้บ้างวับไปแวบมาอย่างเงี้ย เวลามึงจะประจานกูมึงเอาให้กูล้มไปเลยไม่ได้เหรอทำไมต้องค่อยๆแหย่ทีละนิดทีละนิดทีละนิดเพื่อ เสียเวลาว่ะ เสียเวลามากเลยอ่ะมาแตะเงินกองกลางมาแตะเงินทองคำมาแตะเงินบริจาควัดสวนแก้วมาแตะเงินบริจาควัดพระบาทน้ำพุ แล้ว คือกูไม่เห็นรู้สึกว่าต้องเป็นอะไรเลยอ่ะสิ่งที่มึงทำอ่ะกูไม่ได้รู้สึกอะไรเลย จริง กูไม่ได้รู้สึกว่ามันกระเทือนอ่ะ เออ ตลกอ่ะแต่ว่าใครจะเชื่อก็เชื่อนะแล้วแต่มึงเลยเมื่อวานมีคนเอารูปมาให้ลืมโชว์ดูสิ ได้แล้วเจ้าของเขาเอามาให้ใส่กรอบมาให้อย่างดีเลย คนที่วาดนะ เดี๋ยวนี้พวกเพจที่เกลียดกูก็อย่าไปอิจฉานะ ลาภสักการะกูมาเต็มขนาดเนี้ยเนี่ยดูสิเขาวาดรูปให้กูเนี่ยมึงดูเนี่ย เนี่ยแหกตาดูสิ พวกมึงไม่มีละสิอีพยูนไม่มีใช่ไหมอีวีสองไม่มีใช่ไหม อีผู้หญิงตัวนั้นอ่ะกับอีอะไรนะอีดวงอ่ะไม่มีใช่ไหมล่ะอิจฉาไหมเนี่ยดูสิไม่มีใครวาดรูปให้อ่ะ กูมีคนวาดรูปให้เนี่ยดูสิใส่กรอบมาให้ด้วยอ่ะ เนี่ยอิจฉาใช่ไหม อยากได้แบบกูแต่ไม่มีใครทำตัวเป็นเด็กโวยวายร้องไห้น้ำตาไหลชักดิ้นชักงอ เพราะไม่มีใครสนใจไม่มีใครให้ค่าโดยเฉพาะอีพยูน กับแก๊งและเพื่อนพ้อง อ่าแก๊งจักรยานสนิมแดกล้อนะ กิมแก๊งจักรยานสนิมแดกโซ่เนี่ย ปั่นแล้วติดติดขัดขัด เวลาจะด่าทอต่อว่าชาวบ้านจะใส่ร้ายป้ายสีชาวบ้านแล้วแต่ละอย่างแต่ละอย่างปั่นไปแล้วสะดุดตลอดเวลาสะดุดสะดุดโซ่ติดสนิมของตัวเองล้มอยู่ตลอดเวลากูเห็น จักรยานก็ล้อแดกสนิมล้อล้อล้อสนิมแดก มันอิจฉาไง มันทำอะไรไปกูไม่ได้อะมันก็ได้แต่ใส่ร้ายป้ายสีอะไรไปเรื่อยพยายามค่อนแควะกูด่ากูนู่นนี่นั่นตัดคลิปเล็กๆน้อยๆแล้วมึงดูอีเพจพวกนี้เวลาตัดคลิปนะ ล่าสุดเนี่ยกูเห็นว่ามันตัดคลิปกูบอกว่าสอนเรื่องการพูดคำหยาบ ว่าเด็กนักเรียนเด็กนักเรียนถามอะไรสักอย่างหนึ่งกูจำไม่ได้แล้วกูไปบรรยายมาแต่กูจำได้เหตุการณ์นั้นอ่ะ กูอธิบายเรื่องนี้ไว้ละเอียดละออจนคนเนี่ยตบมือเลยนะในงานอ่ะกูจะบอกให้จนคนเนี่ยคือแบบทุกคนอึ้ง กรรมการอึ้งทุกคนอึ้งกูจะบอกให้จากการที่กูตอบคำถามวันนั้นนะ แต่มันตัดแค่ช่วงคำถามสั้นๆและกูกูตอบสั้นๆทั้งที่เรื่องนั้นกูตอบละเอียดกูตอบดีมากไม่ตัด มันตัดชั่วเลยเพราะอะไรหลังจากนี้กูตอบดีมากไม่ตัดเพราะเดี๋ยวเล่นกูไม่ได้ก็จะเลยตัดแค่นี้ไม่ตัดทั้งหมดที่กูตอบมึงสังเกตดิ มึงสังเกต สังเกตเวลามันตัดอ่ะมันจะตัดแบบสั้นโชะ เพราะอะไร คือแบบคำพูดกูยังพูดไม่จบเลยมันตัดแล้วอ่ะเพราะอะไรเพราะมันกลัวเจอข้อความดีๆ เพราะถ้ามันมีข้อความดีๆมันตัดมาหมดเนี่ยคลิปมันน่ะจะขายไม่ได้เพราะคลิปมันเนี่ยหากินจากกูไงหากินจากการที่ทำให้คนเกลียดกูมันถึงอยู่รอดได้ เนี่ยดูสิมันอิจฉาเนี่ยไม่มีใครทำให้มันน่ะ วันวันหนึ่งมันนอนหลับปะวะกูว่าวันวันหนึ่งนั่งหาอะไรมาด่ากูเพราะกูเห็นมันลงคลิปทุกวันเลยนะ อีสามสี่ตัวนี่อีดวงอีแดงอีอะไรอีผู้หญิงอะไร อีหัวเหมือนแมลงสาบแท้อะที่ใส่แว่นนั่นน่ะแล้วก็อีพยูนเนี่ยกูเห็นอีสามตัวเนี่ยหนักหนาสาหัสเหลือเกิน กูไม่ด่าคนอื่นไม่ค่อยด่าคนอื่นเท่าไหร่กูเห็นคนอื่นด่าอยู่นะ อ่าแต่ว่าคนอื่นนี่ยังไม่ค่อยด่ากูเท่าไหร่เนี่ยดูซิเนี่ยเขาวาดรูปให้กูเนี่ยด้วยความรักเนี่ย เพราะเขาเห็นกูทำประโยชน์เนี่ยเขาอยากจะขอบคุณตอบแทนเนี่ยเขาวาดรูปมาให้กูมึงดูสิ เนี่ย เนี่ยมึงอิจฉาใช่ไหมล่ะไม่มีใครทำแบบนี้ให้ใช่ไหมขาดความอบอุ่น นี่มึงดูดิ เขาวาดมาให้กูสี่รูปเนี่ย ใส่กรอบมาอย่างดีเลยอ่ะสี่ใบ สี่ใบ เนี่ย อ่ะมึงดูอ่ะ แล้วไอ้พวกนี้ก็ร้องกรี๊ดไงพอเวลาเห็นอะไรอย่างนี้ปุ๊บก็กรี๊ดไงผีเข้า ผีเข้าหำกับเข้าหอย เลยร้องกรี๊ดเลยอยู่ไม่ได้ร้อนรนจะเป็นจะตายเพราะมีคนเนี่ยรักกูเยอะ มีคนสนับสนุนส่งเสริมกูเยอะทนไม่ได้มันร้อนรนเห็นใครโดนส่งเสริมดีๆไม่ได้ร้องกรี๊ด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 จะเป็นจะตาย สัมภเวสีเข้าหอยกับเข้าหำมันไง เลยร้องกรี๊ด อยู่ไม่เป็นสุขเลยทีนี้ ก็เลยเกิดอะไรขึ้นล่ะก็เลยแบบทำอะไรกูไม่ได้นั้นด่ากูแล้วกัน อิจฉาตาร้อนขอด่าหน่อยแล้วกัน ไม่มีใครทำให้ไงเด็กวอแวไงอิจฉาอยากได้บ้างแต่ไม่ได้ นี่ อิจฉาใช่ไหมล่ะ ทำไม่ได้อย่างกูใช่ไหม ตีโพยตีพายไม่มีใครทำอะไรแบบนี้ให้ก็เลยพยายามจะด่ากู ให้คนเนี่ยเกลียดกูเพราะคนรักกูเยอะไงก็พยายามจะทำให้คนรักกูเนี่ยเกลียดกูให้ได้ เนี่ยมึงดูสิ สิ่งที่มึงด่ากูเท่าไหร่เนี่ยกูยิ่งได้สิ่งแบบนี้เยอะขึ้นเท่านั้นอ่ะ กระเช้า แบนลังนกที่บ้านกูตอนนี้มีเป็นร้อยขวดเลยนะ มึงยิ่งทำให้กูด่ามึงยิ่งด่ากูเท่าไหร่คนยิ่งรักกูเอาสิมึงยิ่งด่าของกูดิกองเต็มบ้านเลย สารพัดของที่เอามาให้กูทุกวันเนี่ย ต้องขอบคุณที่พวกมึงด่ากูนะ อนุโมทนานะอนุโมทนาอนุโมทนาจริงๆไปด่าเขาก็ไม่ได้ต้องขอบคุณเขาเพราะเขาอุตส่าห์ทำให้กูได้ผลประโยชน์ยิ่งได้ลาภสักการะมากขึ้น เนี่ยเดี๋ยววันนี้พอเวลากูพูดอันนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็กรี๊ดอีก เดี๋ยวหาเรื่องใส่ร้ายอีก กรี๊ดกรี๊ดแตกเลยทีนี้ กรี๊ดอย่างเดียวอยู่ไม่ได้ไม่เป็นสุขแล้วจะตายแล้วทีนี้ เพราะอะไร คนรักกูเยอะอิจฉาอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่เป็นสุขแล้ว ก็จะตามด่ากูต่อไป เอาเลย ยิ่งด่าคนยิ่งรักกู พวกมึงเนี่ยมาลุมด่ากูในกลุ่มมึงเนี่ย มีกี่คนวะห้าหกคนตัวเดิมๆตัวซ้ำๆอีดวง อีผมแดงๆหัวแมลงสาบแท้ อีที่ด่ากูผู้หญิงเหมือนกันนั่นน่ะ กูเห็นพิมพ์คอมเมนต์กันกับอีดวงอีพยูนอีอะไรเนี่ยอีผู้หญิงแมลงสาบฝนแท้อี อีผมแบบแมลงสาบฝนแท้กูก็เรียกไม่ถูกอีกที่ใส่แว่นกลมๆแล้วก็พูดถึงกูเรียกกูว่าเบียร์ อีตัวนั้นน่ะอีตัวหน้าวอกๆเหมือนลิงอะน่ะ เหมือนลิงแสมน่ะ ที่พยายามจะโอ้อวดตัวเอง หลายๆอย่างอะไรกูไม่รู้กูไม่รู้เหมือนกันนะกูก็จำชื่อมันไม่ได้อะนะ มันจะมีอยู่ตัวนึงอะสองตัวอีดวงตัวนึง อีดวงมารอะไรอะน่ะกับอีนี่เขาเรียกเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้อีนี่ก็ด่ากูฉ่ำเหมือนกัน อิจฉา อีหัวแมลงสาบแท้กูเรียกมันอย่างเงี้ยนะ อีคนนี้กูเรียกอีหัวแมลงสาบแท้อีคนหนึ่งกูเรียกอีหัวอีอีอีดวงพญามาร ไม่ใช่ไม่ใช่พยากรพยาอะไรของมันมันบอกว่าตั้งชื่อมานี่ใครไปแตะต้องนางไม่ได้นะคนนั้นจะล่มจม มึงไปหาผู้ติดตามมาช่องมึงให้มีคนฟังก่อนเถอะกูเห็นมีแต่หมามานั่งฟังกัน เดี๋ยวกูจะให้อีหมีเนี่ยสมัคร TikTok ไปฟังช่องมึงด้วยแล้วเดี๋ยวกูจะให้อีหมีมารายงานกูว่ามึงด่าอะไรกูบ้าง กูเห็นมีแต่หมานั่งฟังกัน มีอยู่ประมาณสี่ห้าตัวไซบีเรียบูลด็อก เฟนเบอร์นาร์ดหมาพันทางขาดหมาวัดนะเดี๋ยวกูเอาอีหมีส่งไปเป็นตัวแทนช่องพวกมึง ส่งอีหมีไป ส่งอีหมีไปอีมีชัยไปอีโชคไปอีลาบตายไปแล้วส่งไม่ได้ กูเห็นมีแต่หมาไม่เห็นมีคนเลย ช่องพวกมึงอะนะ